สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูสภาพอากาศที่เกาหลีกัน ช่วงระยะเวลาช่วงหกโมงเย็นที่เกาหลี ดูสภาพ สวยงาม สวยงาม รอเด็กๆมา เอาดูนะ ดูนะ นก นกจับปลากิน
ก็มีแต่นกนี่แล้วมันกิน เอานกเป็ดคือว่ามาหา
เป็ดก็กิน นกเป็ดก็กิน
นกกระย่างเลย
เออ วันนี้นกเป็ดไปไหนหมด ไม่เห็นเลย หรือรู้ตัวว่าจะมาถ่ายคลิปหนีหมดเลย
สาม ลบ นี่ เฮ็ดหยัง พูด สามหกศูนย์ศูนย์ ลบ
ดูนะ ปลานะ ปลานะ เห็นไหม ปลานะ ปลากระโดดอยู่นะ
เกาหลี สปก
เหมือนฝนตกเลย ปลากระโดดเหมือนฝนตกเลย
หนึ่ง สอง คนแปดสอง แปดสาม
เหมือนฝนตกเลยน่าดู ดู ดู นี่น้อยแล้วนะ น้อยแล้วนะ น้อยกว่าเมื่อตอนมาเนาะ
อืมเริ่มลง
มันรู้ตัวมีคนมาแอบดูมัน
มืดเลยมืดลงเลย
ใช่ดิ ไม่ใช่มันรู้ตัวว่ามาแอบดูมันเหรอ
มันมืดลงมัน
มันก็กระโดดอยู่เนาะแต่เราไม่เห็นเราไม่เห็นเนาะมันโดดอยู่แต่มันไม่เห็น
ก็ไม่ค่อยเห็นนะ คันคันมันมีแดดจังไงมันเห็นผับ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 อืมก็เริ่ม
อืมอืม
ไม่ไปซื้อคู่ละหมื่นมานะมันจะได้ไม่เสียดาย แต่ตัวนี้ จ้าเนี่ย ไม่แก่ๆนี่
เสียงเครื่องดังแปะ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  ดูนะ ดูนะ นั่นคือปลานะ ไอ้ที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ยิ่งอยู่ไกลยิ่งกระโดดสูง
เออ
แบบ
ยิ่งอยู่สูงสูงยิ่งเห็นตัวดี อืม เหมือนเวลาที่เขาเลี้ยงหัวอาหารเลยอะ เวลาที่เขาเลี้ยงหัวอาหารแล้วปลามันมากินอะอย่างนี้เลย
เอาขนมปังมา
สงสัยแมลงมั้ง ใส่แมลงมันโดมันมันกินแมลงตอนเย็นๆแมลงมันน่าจะตกนะ
เล่นน้ำไม่เฉยเลย
หืม
มันเล่นน้ำปลาน่ะปลานี่มันชอบเล่นน้ำตอนนี้ขึ้นนะเขาเรียกปลาขึ้นนะ
นะ นะ
อู้หลายอีกว่ะ
หลายเนุ
มันเป็นวงเสียบเนาะ
มกแสบดิ นู่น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 คลองคลองเตี้ยๆนู่นก็มีนู่น เห็นบ่เห็นปลากันไหม
แต่ยิ่งคน ตั้งแต่ตั้งแต่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ตัวเต้นสูงก็สูงสูงวิ่งเล่นวิ่งเล่น
อืม ไอตัวเต้นสูงสูงเข้ากล้องอยู่แต่ไอตัวเต้นเต้นไม่สูงนี่ไม่เข้ากล้องเลย
ว่า จับง่ายๆว่ะ ไม่ถ้าเวลาเอาดางลงไปนี่ก็จะติดคู่ตาเหรอเว้ย
หืม
มันก็สิแล่นตับกัน เออ ดึงขึ้นมาทีขาวตัดขาด แต่ส่วนนั้นเฮาวัดมันก็ติด ถ้าช่วงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นทุกที่แหละตรงที่เราปั่นไปดูนั่นมันก็ขึ้นเหมือนเดิม
อืม
โอ้ มาสิเฮ็ดหยังถ่ายวิดีโอซื่อๆ <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังเว้ย <laughs> แล้วถ้าเราไปใส่ถุงน้ำร้อนเย็นกันเลย มันมืด
ดูดูดูปลากระโดด โห เรามาดูปลา ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
คือหอยแบบนี้
ดูดูปลาดูปลาดูปลา
ดูดเลยปลา
ดูปลานะดูปลาช่วงเย็นเย็นดูปลา
ชิวชิว
โอ้โห
ดงดงในป่าครับ
อันนี้บ่อธรรมชาตินะอันนี้หมายธรรมชาติ ดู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 สุดยอด
โอ้ยอยากเอาอันนั้นมาวานเด้
โอ้โห สุดยอดเวลานี้ เห็นไหมเห็นปลากันไหม กระโดดจ้องแย่งจ้องแย่งเลย ถึงว่าเราเคยดูคลิปไอ้นี่ไหมช่วงตอนเย็นๆที่เขาพายเรือแล้วปลามันกระโดดขึ้นเรือย่องแย่งย่องแย่งมันเป็นแบบนี้นี่เอง โหนู่น ปลาทั้งนั้นเลย มันกระโดดแต่กล้องก็จับจับได้ไหมนั่น อือหือ <coughs> โอ้โห จะทำยังไงให้ภาพมันชัดเนาะ ดูนะ ดูปลามันโดดขึ้นมา ดูนะเหมือนฝนตกเลยอ่ะ เหมือนฝนตกเลยยังไงอย่างนั้นเลย สำหรับใครที่ชอบหาปลาเนาะตกปลาเนาะ
ปลาปลานิ่มกับนี่เลยนี่กิน
นี่ ปลาก้าก็มีนะ
เพราะว่างวนของเขา
ปลาก้าตอนที่เราไอ้นั้นเราก็มันก็มี ไม่ได้เอาไอ้นั้นลงมาเนาะ เบ็ดเอาไหมกลับไปเอาได้
อุ๊ย
ฮะ
กินกุ้ง
อืม สุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะ ดูนะ เหมือนฝนตกเลย เหมือนฝนตกเลย อยากให้เห็นตัวจริงจังเลย
โอ้ แห้ง
มันเป็นแบบฝนตกเลยอ่ะ บรรยากาศเหมือนฝนตกอยู่ใน น้ำมันผุดขึ้นมา
ใส่ดัง
ฮะ
ใส่ดัง
เอออยาก
ดังไม่อยู่ พี่โจไป
ไม่ใส่เป็นไหม
ใส่ยังไงอ่ะ
ก็นั่นแหละตัวเองจะลงได้ไหม
ใส่ดังยังไงอ่ะ
ก็ถ่าย
ลงได้แต่มันเคยมาดักมันทีแล้วมันรอด ไม่ทันมันต้องมันต้องมีคนคู่ ถ้าคนเดียวรอด
ไม่เราใส่ไว้เลยใส่ไว้แล้วก็ตอนเย็นก็ยางเอา
อ๋อ ได้ได้ได้ไข่นั่นนะนะ
เออ
ได้ได้ได้ มีเหรอ
นี่
อุ้ยแต่มันไม่มีลูกแห่ข้างล่างเนี่ยละไข่พี่อะ
เราอะไรพ่วงเอาพ่วงนี่
กลัวแห่พี่หายที่ตรงนี้มันคนมันเยอะไอ้กลัวไอ้นั่นหายอะ ต้องวันหยุดพี่วันหยุดค่อยทำเพราะว่าวันหยุดเรามาเรามาไอ้นี้ได้ใช่ไหม เพราะพรุ่งนี้ทำงานไม่น่าจะมาไอ้นี้ได้หรอก
ก็นั่นแหละถ้าใส่ใส่เป็นนะเอาเรามากางไว้ไม่สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็มาดูได้แล้ว
ไม่น่าจะมากู้ อืม สุดยอดเลย เหมือนฝนตกเหมือนฝนตกเลยอ่ะมันกระโดดขึ้นมาปุ๊บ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 
ถ้าเขาไม่ห่วง
แต่เขาไม่ค่อยให้
เออ
แต่ก็เห็นมีคนมาหว่านแหอยู่นะ
ป่า
แต่มันแต่ตัวนี้
แหก็มีไม่ใช่เหรอพี่ก็ซื้อมาไม่ใช่เหรอ เหรอ โอ้ เป็นตาสะออนเนาะ ดูดูดู อยากให้เห็นบรรยากาศเหลือเกินมันระยิบระยับเหมือนกับฝนตกเลย ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ยิ่งมองระยะสูงจะยิ่งเห็นแต่อันนี้มันมันเป็นระยะต่ำ นู่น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  อันนี้หมายธรรมชาตินะไม่ได้เลี้ยงไม่ใช่ปลาเลี้ยง ธรรมชาติตามคลองเกาหลี ยอดสุดยอดสุดยอด
อืมก็ได้แค่นี้
นี่มันก็ไกลเกินว่ะ
ไม่มีคำพูดอะไร จะถ่ายอธิบาย
เป็นหยัง
อันนี้ก็ไกลเกิน อันใกล้ก็มองไม่เห็น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โห เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้
อ่า
เมื่อก่อนนี้ดูดูคลิปที่ว่ามันมีปลากระโดดเยอะๆแบบ ตุ๊บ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  ยังว่า
มันทำไมเยอะแท้นะเออเออ
มันของจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้มาเจออย่างนี้โอ้
ใช่เลยใช่ไหม
ใช่เลย เพียงแต่ขนาดตัวไม่เท่ากัน
ของเขามันตัวใหญ่ไงที่เขาเอาดางไปใส่แล้วเขายกไม่ไหวนั่นน่ะเห็นไหม
<laughs> อ่าเขาเขาไม่ค่อยกินอ่า อ่าเฮ้ยอันนี้มันมันมันขี่เรือผ่านเฉยๆนะกระโดดขึ้นเรือปั๊บปั๊บ
เหรอ
อย่าเปิดเดี๋ยวอ้วนต้องตัดคลิปทิ้ง
อ่ะ
เสียงเพลงมัน
เหรอ
<laughs> อ้วนไม่อยากตัดทิ้ง
ถ่ายวิดีโอเหรอ
อืม
อุ๊ยสวยแท้
ใช่เลยเขาก็ได้
ถ่ายอยู่ไหน
ไอ้เขาด้วย
รองเท้า ไปส่งให้
เขาให้เขาด้วย เขาก็มีรูปเด็กน้อยกำลังถ่ายรูปดอกไม้อยู่
งาม
ส่งให้
ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮานี่เป็น
อืม
เป็นอิหยังก็เป็น เสริมดวงเสริม บารมีเลย
มันไม่มี
คันมันขึ้น
นะมันไม่มีสัญญาณ มีสัญญาณ
ไปเราไปกัน ไปต่อ มันจะเป็นทุ่งนาบรรยากาศ ช่วงสองทุ่ม ที่ประเทศเกาหลีใต้ ฟืดเดี๋ยวนะ ขี่สกูตเตอร์ไปเล่น ดู มันก็จะมีการสั่นนิดหน่อยนะ เพราะว่าสกูตเตอร์ไม่มีโช้ค ติ้วติ้วติ้ว สวยไหมบรรยากาศ ชึบชึบชึบ คือแล้ว ทุ่งนา มีเกาะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านเขา ตรงโน้นก็เป็นสวนสวรส ฮะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโรงงานเรา บ้านเท่าแก่
กูว่ากลัวหมา
ชื่อ
ยินไหม
เด็กตัวนี้
ฮะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดเท่าแก่ <laughs> อ่าอันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดเท่าแก่ เป็นผักเท่าแก่ ชื่อ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักของเรา ชื่อตรงนี้ก็ผัก ตรงนี้ก็ต้น พุทรา ลกสุงอา ฮะ นู่นนู่นนู่นเขาขี่จักรยานเล่น สวยไหม อุ้ย ตุ๊เตอร์ตกหลุม
อันนี้เป็นคนขี่ให้
ฮะ
ทำผ้าตกลงคลองไว้
โอ้ย บ้านสวยไหมหลังนี้ สวยเนาะ สวยอยู่ แต่ไม่ชอบหลังคา ได้ไง นี่เนาะ ตรงนี้ไม่มีที่สวยเลยอะ ไปด้านหลังไปด้านหลัง บอกตั้งแต่ปีนั้นแล้วตั้งแต่ปีที่หนูย้ายบ้านแล้ว อ้ารถมา เขาเข้าบ้านเขาพอดี ใช่ปะ เข้าบ้านเขา แล้วรถ
เป็นมือก็มีจุ๋ม
ฮะ
นะอีวะ อีวะ เมียเรียนมากนะ
เห่ายังไงวะ ฮะ
อีวะอีวะอีวะ
ไหนดูดิเห่ายังไง เวลาเห่าเห่าเป็นภาษาอะไรไหน ปรึกษากันอยู่จะมาดีไหม มองหน้ากัน ไม่ไปหรอก
เดี๋ยว ใช่
ไม่ไปหรอกหยิงบอกดิ
ไอหลุดนะ จะแก๊ปไหม
นี่กวักมือให้ไปด้วย เขากวักมือให้มาหา แน่ หลบหลบทำไมเราเขาไม่ทำอะไรหรอก ตัวผู้ด้วย
โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคนที่ยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดรูปกระดิ่ง เลือกทั้งหมด ให้กับเราด้วยนะ